ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนำอาหารกล่องและน้ำดื่ม ส่งมอบให้กับผู้อพยพจากกรณีเหตุโรงงานสารเคมีผลิตเม็ดโฟมพลาสติกระเบิด มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนำโดยนายอเนกพงศ์คูณทรัพย์สิน ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ พร้อมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนำข้าวกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเครื่องดื่มชูกำลังนมกล่อง ขนมปังและน้ำดื่ม 400 แพ็คส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่และผู้อพยพณศูนย์อพยพวัดบางฉลงนอกและวัดบางฉลงใน จากกรณีเหตุโรงงานสารเคมีผลิตเม็ดโฟมพลาสติกระเบิดในพื้นที่ซอยกิ่งแก้ว 21 ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ก่อให้เกิดความเสียหายภายในพื้นที่โรงงานทั้งหมดและบริเวณรอบข้างในรัศมี 1 กิโลเมตร มีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายกว่า 70 หลังคาเรือน มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายราย โดยเจ้าหน้าที่หวั่นสารเคมีกว่า 20,000 ลิตรจะระเบิดขึ้นมาอีก จึงเร่งอพยพชาวบ้านรอบโรงงานภายในรัศมี 5 กิโลเมตร มายังศูนย์อพยพณวัดบางฉลงนอกและวัดบางฉลงในอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ
ที่จอดรถเข้ามาก็เลี้ยวซ้ายเลยผมมีที่จอดอยู่ผมจอดอยู่ไหม
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด